นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ต้องขออภัยนะครับให้ทุกท่าน เนื่องจากเสียงขัดๆนะครับแล้วก็วันนี้เราก็ต้องขออภัยจากใจจริงนะครับก็คือสายหลุดบ้างอะไรบ้างแล้วก็เสียงมันจะขัดๆนะครับตอนนี้ขอเทสเสียงใหม่นะครับว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับกับการเกาะติดดูบรรยากาศ สดๆนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับต้องขออภัยทุกท่านจากใจจริงนะครับที่สายหลุดไปเนื่องจากวันนี้เสียงขัดๆแล้วก็ สัญญาณไม่ค่อยดี อ่าเร่
ครับนี่คือบรร
นี้ต้องขออภัยจากใจจริงนะครับที่เสียงอาจจะขาดแล้วก็อาจจะหายไปนะครับต้องขออภัยแล้วก็ขอมาอัฟณที่นี้ด้วยนะครับขออภัยจากใจจริงนะครับที่พี่น้องได้ติดตามการรับชมการไลฟ์สดนะครับของที่นี่ชายแดนใต้นะครับต้องขออภัยนะครับณเวลานี้ด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ก็คือชัดเจนแล้วใช่ไหมครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูบรรยากาศการไลฟ์สดนะครับของที่นี่ชายแดนใต้นะครับถึงแม้ว่าเมื่อกี้อาจจะหลุดไปนะครับแต่ก็ขอบคุณจากใจทุกท่านจริงๆนะครับที่ท่านได้เข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณแล้วก็อยากจะให้ท่านช่วยแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตให้ทุกท่านช่วยแชร์อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเป็นนาทีสำคัญนะครับที่ทุกท่านจะได้รับชมว่าที่อำเภอยะหานั้นจะเห็นหรือไม่เห็นนั้นเดี๋ยวมันเป็นไฮไลท์สำคัญแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเวลาหกโมงกว่า นะครับวันนี้เวลา หกโมง
โมงสิบเจ็ด
หกโมงสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้รับชม บรรยากาศนะครับตอนนี้สว่างนะครับฟ้า เปิดแล้วนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราก็จะได้ลุ้นว่าจะเห็น ดวงจันทร์หรือไม่นะครับถ้าเห็นก็คือพรุ่งนี้ก็จะต่างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็พื้นที่อื่นที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับรวมถึงพี่น้องที่ติดตามชมการไลฟ์สดนะครับจากต่างประเทศด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านและก็อยากจะให้ท่านนั้นช่วยกันแชร์การไลฟ์สดในวันนี้ด้วย นะครับขอขอบคุณจากใจที่ทุกท่านให้ความร่วมมือและก็ช่วยกันแชร์กับบรรยากาศสดๆในวันนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งตอนนี้หกโมงกว่าๆนะครับอยากจะให้ทุกท่านอยู่กับเรานะครับ นะครับตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิดนะครับเราดูนะครับชัดเจนเลย นะครับฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับเมื่อกี้ฟ้ามืดนะครับแต่เวลานี้ก็คือ ฟ้าชัดเจนนะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการไลฟ์สดนะครับอยากจะให้ท่านช่วยกันแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเสียงอาจจะปรับก็คืออาจจะช้านิดนึง นะครับเสียงอาจจะเบาเพราะว่ามันเป็นเวลาที่สำคัญนะครับที่เราจะได้ร่วมกันดูร่วมกันเห็นนะครับถึงแม้ว่าพี่น้องจะอยู่ทางบ้านก็ตามนะครับแต่ เราให้ความร่วมมือในการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งเดือนชาวาลหรือวันที่หนึ่งเดือน ชาววัลเพื่อกำหนดวันที่หนึ่งอีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับทีมงานเองก็ลำบากใจนะครับที่เราไลฟ์สดแล้วเสียงอาจจะขัดขัดมีปัญหานะครับเพราะว่าอาจจะบรรยากาศด้วยอาจจะสัญญาณด้วยนะครับแต่พอเสียงเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจนะครับเราอยากจะให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยได้รับชมอย่างสบายใจได้รับชม อย่างราบรื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอโอกาสนะครับแล้วก็ขออภัยทุกท่านนะครับ นะครับณตอนนี้ก็คือเสียงหลายๆท่านนี่ก็ได้บอกว่าชัดเจนนะครับเรารู้สึกภูมิใจเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไฮไลท์นะครับว่าเราสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องเสียงในเรื่องขัดต่างๆเนี่ยมาแก้ในช่วงเวลาไฮไลท์ที่สำคัญให้พี่น้องของเราได้รับชมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยร่วมกันแชร์ นะครับเวลาที่เหลือนี้ก็เป็นเวลาที่สำคัญยิ่งนะครับตอนนี้ก็คือมีผู้ชำนาญของเราเนี่ยก็ได้มายืนอยู่ณจุดสำคัญไฮไลท์สำคัญที่จุดชมดวงจันทร์นะครับมายืนอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับหกท่านนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาและก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงอาจารย์วันนอด้วยแล้วก็คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานะครับก็ได้เข้ามาอยู่บนยอดเขาปาเระแห่งนี้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็คืออยากจะบอกกับทุกท่านว่าถึงแม้ว่าท่านจะรับชมจากที่บ้านก็แล้วแต่เนี่ยแต่ท่านก็มีส่วนร่วมในการรับชมการดูดวงจันทร์การไลฟ์สดนะครับเพื่อกำหนดวันที่หนึ่งเดือนชาวัลหรือวันฮาริรายออีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับก็ถือว่าท่านก็มีความเป็นคนหนึ่งนะครับที่ช่วยกันดูแล้วก็ร่วมกันดูแล้วก็ร่วมกันเผยแพร่ผมเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนท่านแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกพื้นที่ทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่เชียงรายและก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงจังหวัดอื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านจริงๆที่ท่านได้มีส่วนร่วมกับที่นี่ชายแดนใต้ในการรับชมการไลฟ์สดในวันนี้นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ทราบนะครับ นะครับที่ทุกท่านได้เห็นนะครับท้องฟ้าตรงนี้ก็เปิดแล้วนะครับเราดู นะครับมีท้องฟ้าเปิดนะครับอยากให้ทุกท่านร่วมกันชมนะครับ นะครับเราร่วมกันชมนะครับตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับเราดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราได้รับชมนะครับ นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับหนึ่งแชร์จากท่านร่วมกันแชร์นะครับเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับวันนี้ ที่ไลฟ์สดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดจุดยี่สิบห้า น.นะครับแต่เราอยากจะให้ทุกท่านร่วมกันแชร์ไฮไลท์สำคัญที่ทุกท่านได้รับชมร่วมกันนะครับเพื่อ ได้กำหนดวันฮาริรายอร่วมกันว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือจะเป็นวันถัดไปนะครับถ้าเราเห็นที่ยะหาวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันรายออีดิลฟิตรีหรือไม่ว่าเราจะไม่เห็นที่นี่แต่ว่าเราเห็นพื้นที่อื่น เดี๋ยวเราก็ต้องรอประกาศจากท่านจุฬาราชมนตรีอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ร่วมกันแชร์ให้ภาพเหล่านี้ได้ออกสู่พื้นที่นะครับขอขอบคุณจากใจจริงๆขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการไลฟ์สดแล้วก็อยู่กับที่นี่ชายแดนใต้มาตลอดนะครับขอบคุณนะครับ ขอบสว่างมากขึ้นนะครับสีแดง ก็จะเป็นแสงอาทิตย์นะครับเราดูนะครับ นะครับขออภัยด้วยเสียงอาจจะจะอาจจะบอกร้านโกปีบังแล้วก็กำหนดวันที่หนึ่งวันฮารีรายออิดุลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองนะครับ เวลาสำคัญไฮไลท์สำคัญที่อยากจะให้ทุกท่านรอคอยร่วมกันดูร่วมกันชมพร้อมกับรอคอย ละศีลอดในเดือนรอมฎอนวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนหรือไม่นั้นเดี๋ยวก็ต้องรอคอยนะครับหรือว่าเราจะต้องถือศีลอดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องรออีกทีอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยร่วมกันรอคอย ถ้าเราเห็นดวงจันทร์ที่ยอดเขาปาริแห่งนี้นะครับเราก็อยากจะประกาศให้ทุกท่านทราบว่ายอดเขาปาริแห่งนี้ได้เห็น ก็เพจสวทก็จะมีท่านผอ.สุนิสารามแก้วก็มาด้วยนะครับ นะครับทุกท่านลองดูนะครับว่าตอนนี้ภาพที่ทุกท่านเห็นนะครับก็จะมี แสงสีแดงๆนะครับเราจะได้เห็นแสงสีแดงๆแล้วก็จะมีเมฆ เล็กๆน้อยๆที่อยู่หน้าภูเขานะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอชมอีกทีหนึ่งว่าเราจะเห็นหรือไม่เห็นนั้นก็ต้องต้องร่วมกันชม นะครับ ตลอดนะครับเป็นสื่อหนึ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราเพื่อให้พี่น้องได้ติดตามเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับณเวลานี้นะครับแสงที่สว่างสี สีส้มนะครับ ก็พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ มันก็มาตาเนี่ยอุปเจอ อามันก็จะได้สัก อันนั้นก็เจอโทรศัพท์แบบ เรียกมานะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณเบลวา
ท่านปลัดนี่นี่ขอแนะนำท่านปลัด
อ่าอันนี้ท่านปลัดอยู่ที่
ปลัดตำบลยะหาครับดูแลเขตพื้นที่
ปลัดยะหาใช่ไหมครับ อ๋อ
ของของ
เป็นปลัดอำเภอค่ะรับผิดชอบตำบลยะหา
อ๋อปลัดอำเภอ อ๋อครับปลัดอำเภอนะครับ
ค่ะ คือชื่อเต็มที่เขาตั้งให้ก็คือหัวหน้าผู้ประสานงานประจำตำบลยะหาค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ ครับนะครับขอบคุณท่านปลัดนะครับอำเภอยะหา นะครับแล้วก็เบลวาสจอำเภอยะหาด้วยที่ ที่มาอยู่ณยอดเขาปาเระแห่งนี้นะครับตอนนี้ได้ยินเสียงอาซานในพื้นที่แล้วนะครับยอดเขาปาเระแห่งนี้ได้ยินเสียงอาซาน นะครับขอให้พี่น้องร่วมกันละศีลอดไปก่อนแต่ว่า เราก็ต้องรอคอยอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเห็นหรือไม่เห็นนั้นก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามการไลฟ์สดนะครับของที่นี่ชายแดนใต้นะครับกับกับผม แบบ ขออนุญาตละศีลอดแป๊บหนึ่งนะครับ Makan apa? Anak kira? ที่ยอดเขาปาริแห่งนี้นะครับก็จะมีแสงสีส้มๆนะครับที่ยอดเขา นะครับแล้วก็จะมี เมฆนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่เห็นนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ Apa gimana? Apa gitu? นะครับณเวลานี้ยังไม่เห็นนะครับไม่มีไม่มีการเห็น ขอแจ้ง ด้วยนะครับ ท่านนะครับ นะครับณเวลานี้ไม่เห็นนะครับดวงจันทร์ Ama ya ya atau kita klik dengan soco. Eh aman gak dia dah. Soco bewa dak mana ni? Bewa bewa. Bewa ajak pergi makan asam ya tak? ครับเดี๋ยวเรารอคอยพร้อมๆกันนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามการไลฟ์สดนะครับของที่นี่ชายแดนใต้นะครับในวันนี้ นะครับณเวลานี้ไม่เห็นนะครับ ประมาณ นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็คือณเวลานี้ไม่เห็นนะครับ ป่วยนะ อามันก็aku kupai dah ya tu. So ya tu dulu lah. นะครับขอสรุปให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับณเวลานี้เนี่ย ที่ยอดเขาปาเระยังไม่เห็นดวงจันทร์นะครับ ไม่เห็นนะครับไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็น ขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับที่ยอดเขาปาเระแห่งนี้ไม่เห็น นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามการไลฟ์สด นะครับที่นี่ชายแดนใต้ร่วมกับอมันได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมทั่วประเทศรวมถึงพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วย นะครับแล้วก็ขออภัยในช่วงแรกๆที่เสียงขัดๆและก็เสียงหายๆเนื่องจากมีฝนตกด้วยนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านณณที่นี้ด้วย นะครับ ไม่เห็นนะครับวันนี้ดวงจันทร์ไม่เห็นนะครับ อามัน Aman pergi apa apa berkajak sikit dah. Dah pada.
ก็
นะครับก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางที่นะทางที่นี่ชายแดนใต้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านได้ติดตามการไลฟ์สดนะครับตลอด ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับในช่วงแรกนั้นเสียงอาจจะขัดแล้วก็เสียงอาจจะหายบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะ ถ้าพรุ่งนี้ แล้วก็สลามัตฮาริรายออิดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองนะครับ ในนามที่นี่ชายแดนใต้ ขอสลามัตฮาริรายออิดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงและก็หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับแล้วก็ร่วมห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะครับเว้นระยะห่างสวมหน้ากาก นะครับร่วมกันดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุดโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับก็สำหรับวันนี้ในนามที่นี่ชายแดนใต้นี่ ขอขอบคุณจากใจจริงๆแล้วก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขกับวันฮาริรายอที่จะมาถึงสลามัตฮาริรายออิดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมซานุซีเจมะที่ที่ชายแดนใต้ร่วมกับอามันขอลาทุกท่านไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ